สามปีมั้งคะ
เออ ที่ห่าง
หรือเปล่าสองสองสองปีสองสามปี
เอาไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งแต่มีลูก
ไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้กี้เล่นเรื่อง มามี่ที่รักไป
อ่า
กับมาร์ชจุฑาวุฒิใช่ค่ะช่องสามอืม
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ที่ชอบตัวตัวบทด้วยแหละอย่างที่บอกเราไม่เคยเล่นที่เป็นดราม่าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบตัวบทแล้วก็เออเป็นซีรีส์รีเมคจากทางเมืองนอกด้วยก็เลยรู้สึกว่าอืมน่าสนใจดีนะ
แสดงว่าความดราม่านี้อยากอยากเสพอยากเสพความดราม่า
อืม อยากเสริมความเอออยากเสริมความดราม่าแล้วตอนแรกอ่ะเห็นว่ามันเป็นซีรีส์เนาะก็เขาบอกว่าสิบตอนแล้วคิดว่าโอ้ยสิบตอนใช้ไม่กี่วันก็เสร็จแล้ว
เออ
พอตอบตอบตกลงปุ๊บไปไปมาเขาบอกว่าอืมทางจีนบอกว่าทำสองซีซั่นเลย
จองตัวไว้แล้วเหรอ
จองตัวเป็นสองซีซั่นเลย ยี่สิบค่ะ ก็เลยอ้าว
งานยาวแล้ว
งานยาวเลย
อย่างที่บอกพอเราต้องไม่เล่น part ดราม่าแล้วเป็นเรื่องครอบครัวหนักอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องมีความสนิทอะไรให้มันแบบยังไงบ้างไหมมาสำหรับมาร์กี้
มีบ้างนิดนึงนะยิ่งแบบว่าพอเป็นเป็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบ เราเราอ่ะไม่ชอบแบบว่าทุกเรื่องชาวบ้านเอางี้ดีกว่าไม่ชอบทุกเรื่องเอาเรื่องคนอื่นมาใส่ใจแล้วก็ต้องมานั่งร้องไห้ในเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเอง ไม่ชอบเลยปกติเลยแบบไม่ค่อยรับดราม่าเลยเวลามีดราม่ามานี่คือแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าเออมันมันต้องแล้วแหละเราทำอาชีพนักแสดงมาก็นานละเราจะแบบว่าขี้เกียจแบบนี้ไปตลอดไม่ได้ <laughs> เราเราจะแบบเราจะแบบว่า เอาแต่อะไรที่ง่ายๆนึกออกใช่ไหมเราจะแบบเลือกแต่อะไรที่ง่ายๆอะไรที่ถนัดถนัด เป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ได้แล้วแหละก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันเหนื่อยก็ต้องสู้สิวะกี้มันแบบยากก็ต้องทะก็ต้องสู้สิ
เออ
เราจะแบบ
อันนี้คือกี้คุยกับกี้
เราจะ ใช่กี้คุยกี้เราต้องตู้สู้ต้องสู้สิวะกี้เราจะเลือกแต่แบบง่ายๆกินหมูไปตลอดชีพหรอก็ไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ สู้
เออ mindset ใหม่
แล้ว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 เราเตรียมความพร้อมในครอบครัวยังไง
แล้วแล้วก่อนรับได้
เตรียมความพร้อมในครอบครัวเหรอเออคือโชคดีมันไม่ได้แบบเป็นคิวที่เป็นแบบจันทร์อังคารพุธทุกจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราล็อกวันว่าโอเคเราถ่ายวันนี้วันนี้วันนี้นะวันนี้วันนี้วันนี้เราก็ทำการบ้านล่วงหน้าแล้วก็อ่ะตอนไปถ่ายก็ถ่ายฮึดให้แบบเรียบอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างแบบจัดแจงตารางได้ง่ายหน่อย
อืมอย่างเมื่อกี้กี้บอกว่ากี้บอกว่าสู้แต่ว่ามันมีฉาก
แล้วการรับงานของเรา
love scene อ่ะมัน มันมันท้าทายเรามากเลยนะ
คือ ถ้าของกี้เทียบกับคนอื่นเนี่ยเบาไปเลย เบาไปเลยของเรา เน้นเรื่องแบบว่า ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเน้น love scene ขนาดนั้น แต่เน้นแบบว่าต่อสู้กับอารมณ์เอ่อต่อสู้กับอารมณ์ทั้งตัวเอง แล้วจะจัดการกับปัญหายังไง แล้วมีแบบสังคมคือแบบว่าคือตัวละครมันอยู่ในสังคมที่ที่อย่างแบบมีสื่อคอยมา เจอต้องไปงานต้องออกอีเวนต์ต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ในวันที่แบบว่าตัวละครเนี่ยทุกข์เจอเรื่องที่แบบหนักมากๆ แต่ต้องแบบออกมาแล้วยิ้มเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะมาสัมภาษณ์ว่าแบบว่า แล้วเป็นยังไงคะกับสามีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเป็นเป็นบทที่ค่อนข้างซับซ้อน complex ค่ะ
มีเมียหลวง
พอมาเล่นล่ะค่ะ พอมาเล่นแล้วมันมีผลต่อ
เป็น
mindset เราไหมว่าแบบฉันจะกลับมาระแวงภัยเงียบกลัวภัยเงียบ
มันขัดกันมาเพราะว่ามันมันก็ดูแบบไม่ได้
ไอ้เหี้ย
กลัวไปเงียบ
สน้อยเหมือนกันนะ
มันดูมันดูไม่ได้ต่างกับชีวิตนะหมายถึงเราก็เป็นดาราเราก็มีเป็นเมียหลวง
มันก็ถูกคือเอาจริงๆนะตัวละครที่กี้เล่นน่ะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยอ่ะ มันสามารถเกิดขึ้นได้กับหลายๆคน เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า อ่านบทไปแล้วก็
นะชีวิตใครนะ
เอ๊ะไหนขอเช็คโทรศัพท์สามีหน่อยสิเอ๊ะยังไงนะ
คือว่าความหวาดระแวงมันมาเหรอ
แสดงว่าเล่นไปเอ๊ะไปเหรอ
เล่นไปก็มีบางทีเอ๊ะไป เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันมันคนใกล้ตัวหมดเลย มันคนใกล้ตัวหมดเลย เราก็แบบว่า
เริ่มระแวงเนาะเริ่มระแวง
อื ม
สะกิดไหมข้างๆแบบเอ๊ะเอ๊ะ สามีงงกับพฤติกรรมเราไหม
ไม่แต่ว่าเราเราเราก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมันขนาดอ่านเองยังแบบว่าพารานอยไปเองอะยังแบบว่ากลัวไปเองแล้วแบบว่า เออมันมันเป็นไปได้ง่ายเหมือนกันนะบางอย่างบางทีเราอาจจะสนใจแต่ตัวเองมากเกินไปไม่ได้สนใจคนข้างตัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นการเตือนสติว่า อ่ะทุกอย่างแบบการที่แบบว่าอยู่เป็นครอบครัวแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวละ มันคือเราและเขาทำยังไงให้เรามีความสุขและเขาก็ต้องมีความสุขด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกี้กี้ถ้าเจอในสถานการณ์เนี้ยถ้าตัวเองเราทำไงเพราะว่ามันก็เป็นดาราเหมือนกันในเรื่อง
ยากเหมือนกันนะ
อุ๊ย
ยากเหมือนกันอ่ะ
หาทางออกไม่เจอเลยเหรอ
ก็ออกมาก็ต้องยิ้มอ่ะ <laughs> คือถ้าเออออกมาก็ต้องแบบ มันมันมันถูกบังคับ มันถูกบังเออ มันถูกสถานการณ์บังคับอยู่แล้วแหละ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในจุดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าจะเออจะจัดการไงว่าคิดไม่ออกคงโทรหาเพื่อน <laughs> เพราะแบบว่า
ร้องไห้ก่อนไหม
คงหลายคนเลยอ่ะ อาจจะ Chat จี พี ที ด้วยอีกหนึ่งเนี่ย
ไม่อย่างอย่างอย่างพอบทมันหนักเนี้ยมีการกลับไปปรับทุกข์กับสามีไหมว่าเธอวันนี้ฉันเล่น dark มากฉันเล่นดราม่ามาก
ก็จะมีมีบอกว่าแบบโอ้ยวันนี้แบบปวดหัวมากเลยอ่ะเครียดอ่ะมันร้องไห้แบบทั้งวันเลยอ่ะคอก็เจ็บตาก็บวมบอกว่าโอ้ยฉันไม่อยากถึงขั้นบอกบอกพี่ป้องบอกว่าแบบ ไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากเล่นแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
สามีว่ายังไงสามีว่ายังไง
ให้กำลังใจยังไง
เขาบอกว่าทำได้ สู้ทำได้อยู่ทำได้อยู่แล้ว อีกนิดนึงก็แบบจะเสร็จแล้ว อีกไม่กี่คิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบบ่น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 ไปอย่างเงี้ยนะวันรุ่งขึ้น ฉันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ ไป
มีความกังวลเรื่องลูกๆบ้างไหมว่าเออเขาอาจจะได้เห็นได้เจอ เรื่องผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะไม่น่าจะเพราะว่าเขายังไม่ได้สนใจ เอ่อขนาดทุกวันนี้เปิดละครตัวเองให้ลูกดูยังลำบากเลยอะค่ะขนาดเป็นเรื่องที่แบบว่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแบบวันรักเกิดในตลาดสดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคนไม่ดูละคร
feel อย่างเงี้ยพอเขาเปิดมาเจอหน้าแม่เขาบอกว่าเขาบอกอะไร boring น่าเบื่อน่าเบื่อเขาบอกว่ายังไม่ทันได้อะไรเลยเจอหน้าแม่ปุ๊บนี่คือแบบว่ามามีเหรอมามีเหรออ๋อ boring แล้วอ๋อเหรอเปลี่ยนไปดู ดูการ์ตูน
อ๋อ
อืมน่าจะแบบว่ายังแบบว่าอยู่ใน ใน
ช่วงเพลิดเพลินอ่ะ
เขาเรียกอะไรช่วงช่วงที่ชอบดูการ์ตูนแล้วนางก็ไม่รู้ว่าแม่เล่นละครนางเหมือนเขาไม่เข้าใจอ่ะว่าแบบว่าแม่ทำงานอะไรใช่มันเขามาเคยแบบถามเราว่าแบบว่า มัมมี่ทำงานอะไรเหรอ บอกก็เล่นละครไงละครอะไรอ่ะก็ที่เคยเปิดให้ดูอ่ะแล้วเขาก็ทำหน้าแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ย ทั้งคู่แต่แต่มีก้าจะขี้สังเกตเขาจะแบบว่าบางทีแบบเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าทำไมคนถึงมองทำไมคนถึงต้องมองหมามีและถึงต้องแบบทำไมเขาถึงทักรู้จักเหรอใครอ่ะรู้จักกันเหรอ ไม่รู้จักลูกถ้าไม่รู้จักแล้วทำไมถึงต้องทักกัน
พักทำไม เออเออ
ก็สงสัยเขาน่าจะเห็นหมามีในละครมั้ง
อ่า
ละคร
แล้วเขาเชื่อไหมว่าแม่เขาเป็นนางเอก
แล้วเขาก็ไม่ถามละ
เขาเชื่อไหม
เขาไม่
เขาไม่รู้ เราเสีย self มาเราเป็นนางเอกตลอดชีวิตนะ
ลูกตอนนี้ลูกคิดว่าแม่ไม่มีงานทำอยู่ค่ะ
ว่างงานเหรอ
คิดว่าตอนตอนนี้คือลูกคือพ่อเป็นนักร้อง
อ่า
ส่วนแม่เนี่ยตามพ่อไม่มีงานทำ
แม่เป็นแม่บ้าน
อ๋อก็คือเป็นคนว่างงานอยู่บ้าน
แม่รู้สึกยังไงที่ลูกคิดกับเราแบบนี้
เอาที่นางสะดวกเลยดิฉันพูดจนปวดเจ็บคอไปหมดละ นางไม่เข้าใจนาง
แต่แต่แล้วกลายเป็นคนตกงานเฉยเลย
แม่ไม่มีงานทำ
เป็นนางเอก
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
ไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นรู้แต่ว่าพ่อเป็นนักร้อง
แล้วไหนพ่อทำไมถึงต้องไป
สักหัวอย่างนั้นล่ะ
นางชอบของนาง
แฟชั่นใหม่ของคุณพ่อ
นางชอบของนางแต่อันนี้เราไม่ขัดเพราะว่าพอผมขึ้นก็มองไม่เห็น
อ่า
อื มใช่เราเลยเฉย
มีมีการแจ้งเตือนก่อนไหมว่าเออจะไปแล้วนะ
เออจะไปต่อ
ๆเขาก็ถามก่อนค่ะทุกอันเขาจะถามก่อนขอก่อนว่าแบบ โอเคไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกคือสำหรับเราอะส่วนตัวเราก็รู้สึกว่า ผมขึ้นเจ็ดวันก็มองไม่เห็นแล้วเป็นเราเราไม่สักเจ็บให้เจ็บให้ไม่มีใครเห็นแต่ถ้าเขาอยากจะเจ็บแบบไหนก็แล้วแต่เลยใช่
อย่างเวลาสักนี่เขาเขามีเรื่องราวไหมเพราะว่าในร่างกายก็ต้องมี
เขามีเขามีเรื่องราวนางมีเรื่องราวใช่ให้ให้เขาบอกเองดีกว่าว่าแบบ
เออใช่ใช่เขามีเขามี story ตลอดนะกับแต่ละรอยสักแต่ละรอยของเขาอ่ะ
story เขาคืออะไรไงแต่เขามีแบบเขาเป็นคนมี story อยู่แล้วถึง story ไม่มีเขาก็สามารถสร้าง ได้ทุกอย่างอยู่ที่การสร้างที่ตัวเรา
เพื่อให้ได้สัก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เขาบ่นเรื่องความเจ็บไหมคะที่หัวมันเจ็บอ่อนโยนหรือเปล่า
ที่ไปด้วยวันนั้น
เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
มีมีน้ำตาไหมคุณสามีมีน้ำตาไหม
อื้อหือ คือแบบว่า มันไม่มีช่วงที่แบบว่าไม่เจ็บเลยอ่ะคือแบบว่าเห็นหน้าแล้วแบบว่า
เออเจ็บ
เจ็บ
แต่เหมือนกี้
รู้เลยว่าเจ็บขนาดแบบว่า
เหมือนกี้เจ็บกว่าเลย
ไม่คือคือเวลาปกติอะถ้าเรายกรูปแบบยกเขาเรียกยกโทรศัพท์มาถ่ายเขาจะฮึบเขาจะฮึบแล้วก็นั่งแบบเท่ๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคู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 เพื่อที่เวลาเอาไปลงโซเชียลจะได้ดู
ชิวๆ
เท
คูคู
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่ไม่มีภาพคูเลยมันเก็บไม่ได้เลยมันแบบว่ามัน
มันโอยตลอด
คือแบบว่าหยีตาตลอดแบบว่า มันคงเจ็บอะซึ่งโอ้มันก็คงเจ็บจริงๆอะ
แล้ว รู้สึกสงสารเขาไหมคะหรือว่าอ่าก็แล้วแต่กรรมใคร
เออสมสม
ไม่เลือกเองเลือกเองไม่ได้สงสารแล้วก็ไม่ได้สม
กรรมมัน
นิวทรัลค่ะเลือกเองแต่เราก็ไปนั่งเป็นเพื่อนไงเผื่อนางจะอยากกินนู่นหานี่มันนานนะใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงอะแต่ละอันนะสองอันก็
สิบสี่ชั่วโมง
สิบสี่ชั่วโมง
สี่
ตายเธอจะครึ่งวันไปแล้วเกิน
ใช่แต่ไม่ได้ทำติดกันเนาะอืมห่าง
มีตรงไหนที่ยังไม่ได้สักอีกบ้างไหมคะ
เยอะแยะ เยอะแยะถ้าจะบอกว่าเหลือก็เหลือเยอะถ้าจะบอกว่าเต็มก็เต็มเยอะเช่นเดียวกันนะคะ
ตัวพี่กี้เราจะไปตรงไหนอีกไหมคะ
ไม่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะของที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ ชอบประมาณนึงอืมชอบประมาณหนึ่งแล้วก็เรื่องราวในชีวิตไม่ได้มีเยอะแยะ <laughs> ก็เลยแบบว่ามีแค่แบบชื่อลูกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นค่ะ
วันเกิดละ
วันเกิด
ค่ะ สนุกดีค่ะ
ปีนี้เป็นไง
เออ
อันนี้ไม่ได้จัดนานยัง
บ้างกี้
กี้จัดมาสามปีแล้วปีที่แล้วก็จัด
อืม
ปีก่อนหน้านี้ก็จัดก
อืม็
สนุกดีค่ะ
อืมแต่ปีนี้ทุกคนดูแบบ
พร้อมใจกันมา
อืม
ก็โอ้ปีนี้คนมาเยอะเหมือนกันปีนี้คนมาเยอะเหมือนกันแล้วก็สนุกดีค่ะตายไปสองวันนะ
โอ้ คือจบไปเลย
สามสิบหกชั่วโมงกว่าที่จะฟื้น ไม่รู้ว่าอะไร
เออ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ก็คือทำอะไรไปเยอะแยะมากมาย
จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็คือเรียกว่าคืนสังเวียน
ค่ะ
คือสังเวียน
ก็นานๆที นานๆทีแล้วก็แบบว่ารวมตัวกับเพื่อนได้หลายๆคนมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งไป ใช่
เอาเปรียบไปเลย
ไหนๆก็ไหนๆแหละอืม
สามีให้อะไรสามีให้อะไร
มีเสิร์ฟไหมคุณสามีเสิร์ฟอะไรไหม
คุณสามีให้ของขวัญอะไรปีนี้
เขาให้ของขวัญมานานแล้วแล้วเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งที่รวบไปเลยเจ็ดปีจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดทุกปี
รวบเจ็ดปีเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเจ็ดปีเลยเหรอ
รวบเจ็ดปีไปเลยนี่ปีที่เท่าไหร่แล้ววันที่สาม
นะ
ปีที่
กี้จะถ้ากี้จะไม่ผิดกี้จะได้อีกทีหนึ่งตอนอีกสามสี่ปีข้างหน้า
ไม่งั้นพี่ลองอธิบายนิยามว่ามันทรงคุณค่าแค่ไหน
แสดงว่ามัน
มันใหญ่มัน
ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น
สิ่งนั้นมันอะไรอ่ะ
น่าจะลืมกันไปแล้วแหละเพราะว่ามันสาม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 สี่ปีได้ละ
ลืมแต่อะไร อะไรอ่ะ
รถเหรอ
ซื้อรถให้
อ๋อซื้อรถ
ใช่ ใช่อ่ะเพราะ
ก็เลยบวกไปเลยเจ็ดปี
บอกไปเลยเจ็ดปีไม่ต้องมานั่งคิดว่าปีนี้จะให้อะไรเห็นไหม
เราไม่ add เพิ่มเลยเหรอ
เราช้อยง่าย
เราไม่มี
add เพิ่มเลยเราอุตส่าห์เป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ที่น่ารัก
add-on
add เพิ่มไม่ต้องรอให้ถึงวันเกิดเราสามารถเรา
add ตลอดทางเหรอ
เราสามารถขอบคุณค่ะเราเป็นคนไหว้เก่ง
เออไว้สวยไว้สวย
เออนอบน้อ
ค่ะ
โอเคนะโอเคคร
โอเคนะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
สนิทแม่ช่วงนี้